มีแต่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
อืม
มันเลยบ่มาทางนี้มันเลย
เลข เลขให้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
เออ
คันให้สามคู่คือเขาเลยสามหนึ่งอ๋อ
สามหนึ่ง เออสามหนึ่ง
เราบ่นำซ้ำแม่กงว่าเลขแม่กงมันจะมาลาง
นั่นล่างค่ะ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาวางได้บ่แอดตามแม่กงทุกงวดเลยนะเลขแม่กงไม่เยอะ
อืม อืม
สองคู่
เออ
เข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรมันน้อยแบบสั่นหนูก็เลยว่า
อืม อันมันตามบ่สมินแม่ก็สิว่าคันคันตาสมินมันเข้า
เอาหัวตาเฮ็ดนะ
อืม
เฮ็ดมือใด
เฮ็ดตั้งแต่เลขออกที่แรก
ปกติคัน คันเฮ็ดแล้วตาสะเม็นนี่สิแม่นเลยแม่นบ่ครับ
แต่สมินโอ้ยสี่สี่สองนั่น
สี่สองเพิ่นก็ถือแล้ว
หก
อืม
อีหยังก็หกศูนย์เพิ่นก็ถือ
ศูนย์ หกศูนย์แล้วก็มาสี่สอง
เพิ่นถือสองงวดเรียนกันบัด
อืม
มามาบ่ถือตั้งแต่สามหนึ่งนี่แหละถามสามหนึ่งเพราะมันพ่อใหญ่นั่นถือ
งวดที่ผ่านมานี่ อ๋อพ่อบ้านถือ
อ๋อพ่อบ้านเป็นผู้ถือ
เออ แม่นค่ะ
พ่อบ้านนะมาแตาไสแม่
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นฟังเพิ่นฟังพุ่มพวงนั่น
โอ้เลขพุ่มพวงเห็นเราเว้า
เอ่อเลข
แม่น
อยู่หั่น
พุ่มพวงอ๋อ
ว่าวันที่สิบสามผม
แม่ แม่ให้หนูบ่ได้เอาหลักฐานมาแม่ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าความเป็นจริงสามหนึ่งก็มีแม่บ่ให้
แม่นแม่น
เอาคันมันให้ก็เลยเข้า
มันเป็นสะแม่นมัน้เป็นสามเจ็ดหนึ่ง
โอ อืม
บัดนี้แม่เลยมาตี คือมาขันมองมันเข้าแล้วมันสิบ่มันมันสิบ่ไปคือเก่าเห็นบ่หกศูนย์ก็ออกหกศูนย์บัดนี้มาสี่สองก็ออกสี่สองตรงตรงๆแม่มองสี่สอง
อืม อืมคันคันแม่เอาแบบว่าผ่านเลยให้สามคู่มันบ่
แม่น
ปันงวดว่าหันให้สองคู่ก็เลยคู่ที่ออกเลยบ่เอามา
ให้สองคู่ อืม
บัดนี้ขอลองพอวันนี้เอาสามคู่ได้บ่
อืม เออสามคู่เฮาก็ต้องหันเอาเบิ่งเด้อมันสิเป็นเดี๋ยวงูเดี๋ยวนี้มันสิเป็นสี่แปดสอง
สี่แปด
สี่แปด
เออ
สอง
สอง
สี่แปดสอง
อืม
โอ้เขาก็หมุนอยู่ในหันเลย
หมุนแน่นมันเนาะ
แม่น
อ๋อ
ให้หมุนอยู่ในนี้
ถ้าเลขสามตัวเป็นสี่แปดสองแต่ว่าสูตรนี้บ่เคยออกบนแมันบ่
เออสี่แปด บ่บ่ออกเลย
เคยเข้าตาราง
เป็นตาราง
อืม
มันมีเลขสามตัวคือสี่แปดสอง
แม่นค่ะแม่น
แล้วก็ตัดอยู่ในหันเลย
แม่น
สี่แปดสอง
ก็สิได้สามหางเนาะ
อืม
กระตัดก็สิได้สี่แปดสี่สอง
อืม
แปดสองหนูเขียนถูกบ่
สี่
เออ
สี่
แปด
แม่น
แปดสี่สองแปด
สี่
แม่น
สอง
สอง
แม่น
แล้วแม่กงเน้นตัวได้นะคะ
แปดสอง
แม่แม่มักแปดสี่สี่แปด
มักสี่แปดแปดสี่
มาแปดสี่สี่แปด
อืม
เน้นตัวนี้ แต่เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นสูตรนี้คือล่าง
ค่ะ มันมันมันออกมาก็มีแต่ล่าง มันบ่มัน
งวดหกศูนย์ก็ออกล่างงวดสี่
อืม
แม่น
สองก็ออกล่าง
สี่
เน้นล่างเนาะแม่เนาะ
งวดที่ผ่านมานี่ก็สามหนึ่งก็คือล่าง
สี่สองนี่ แม่น
อืมเน้นเน้นล่าง กลับด้วยเป็นบ่
ค่ะ
เน้นล่างกลับด้วยสอคักขนาดนี้นี่
อืม
สอสิว่าจ้างมุ้เจ้ามาสอติสอคักสอแน่เลขวันสามตัวสอเพื่ออะไรลุงเสาสีเพื่ออะไรลุง
สอเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำและแท้จริง ข้อมูลแม่นยำ
เน้นล่าง
อ่า เพราะว่าการให้
กลับด้วย
บ่
แนวทางบางเทื่อแบ่งปันกันไปเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ผู้ลางคนเพิ่นก็เบิ่งอยู่เพิ่นว่าคือบ่สอหมองหันหมองนี้ให้แน่ว่าจังซี่แหม
<laughs>
บางเพิ่นสงสัยเนาะ
แม่น
อันบางเทื่อผู้สอนี่ก็คือว่าสอไปหลายๆย่านเพิ่นรำคาญกับพ้องกัน
อืม
บางเทื่อก็ย่านมันหลายเกินจังซี่นะครับ
<chuckles> ย้านเพิ่นว่าล่ะติ
ก็เลยไปจัดเอาแต่หมองมันแม่นๆน่ะนะดีแท้มันเรียกความฝัน
แม่กงว่า
จักสิสอไปไสแน่
แม่กงว่าเลขนั่นคันเฮ็ดแล้วตาสิสะเม็น
อืม อืม
อันเว้าหลังไมค์เด้อเพิ่นว่า
อืม
งวดที่หกศูนย์เฮ็ดแล้วก็ตาสะเม็น
แม่น
งวดที่สี่สองเฮ็ดแล้วก็ตาสะเม็นงวดที่ผ่านมาน่ะเพิ่นว่าตาก็บ่สะเม็นดอกที่ว่านนทิยาขอเพิ่นเอาลง
อืม แม่น เอาพ่อใหญ่จ่อยพ่อใหญ่จ่อย
เพิ่นเปิดวิทยุบ่
เออมันสิได้ยินติหั้นนี่
เอา
เออ
นโยบายนี่ก็สิใส่คือกัน
อืม
นโยบาย
อันนี้นโยบายการด้วย
พ่อใหญ่จ่อย
อืม
นะครับ
คนอันนี้
อ่านนทิยาต่อเลยเอา
เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นฝึกพึ่งงวดว่าหันเพิ่นก็ตาบ่สะเม็นดอก แต่ว่าเพิ่นให้บ่หมดซุโตให้หมดซุโตมันก็สิเข้าสามหนึ่งงวดนี้เลยให้หมดเลยเลขมันจะมีสามตัว
อืม อืม แม่น แม่นอยู่ อืม
สี่แปดสองตัดให้สี่แปดสี่สองแปดสองโตเพิ่นมักโตเพิ่นเน้นคือสี่แปด
อืม
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นล่างกลับด้วยนะคะ
อืม
ครับให้เน้นล่างด้วยครับ
อืม
อืม
เด้อ
เล่นล่าง
เน้นล่างกลับด้วย บางครั้งแม่เฮ็ดได้จักมือตาแม่เริ่มสะเม็นเนาะคันเลขเขาเนี่ยนี่
เฮ็ดเฮ็ดปุ๊บตาก็แม่นปั๊บเลย
อืม
สี่หนึ่งนี่เฮ็ดแล้วสะเม็นบักคักเลย
อืม
ซีเมนต์ทั้งซ้ายหรือทั้งขวาครับ
ทางขวาค่ะ
โอ้กันซีเมนต์ทั้งขวานี่แม่นนั่นบ่
แม่นได้เงินเลยข้อย
ได้เงินเลย
อืม
นนทิยาบัดสะเม็นทางซ้ายที่ได้เงิน
บ่
หนูบอกว่า
แม่นเบื้องซ้ายข้อยได้
อ่า ขวาซ้ายขวาร้ายซ้ายดีหนูก็เป็นแบบนั้นอ๋อแม่กับหนูคนละฤทธิ์ที่นี่
อืม
อืมจะคนละอย่าง
เออ
อืม
คันสะเม็นเบื้องขวาติแต่สะเม็นเบื้องขวายิกๆๆๆนี่ติ
แม่นละเห็นบ่
<laughs> แม่นละติ
แม่นเลย
คือใส่เต็มที่เห็นบ่
แม่น
อืม
บ่ห้าสิบบาทคือเก่า
ห้าสิบบาทเดียว
เพิ่นบ่ซื้อหลายดิ
เต็มก็เต็มเพดานนะ
อืม
เพดานมันส่ำนั้น
เพดานส่ำนั้นล่ะ
เออเต็มเพดานห้าสิบบาท
เพิ่นบ่ซื้อหลายดิแม่กงบ่ได้ซื้อส่ำนั้น
สี่ สี่สองเนาะ
อืม
โอ๊ย
อืม
ตลกกับ
พ่อใหญ่จ่อย
เราบ่ได้ยินดอก
เอ้า
เล่าหูบ่ค่อยดี
เอาคือได้เว้ากันอยู่หนึ่งหั่น
อืม
เอา
เด้อ
แล้วเปิดรถว่าแต่บ่มีเสียงเพลงนะครับ
อืม
เออ
อืม
เนาะ
อืม
บ่เป็นหยังดอก
สิเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิ
สรุปสรุปว่าสามตัวนี่มันเป็นเลขให้วนอยู่ในนี่
ความสุขไปมัน
ค่ะค่ะวนอยู่นี่แหละ
เป็นมีสี่มีแปดมีสองให้ตัดให้สี่แปดสี่สองแปดสอง
อืม อืม
นะคะ แต่ว่าตัวที่แม่มักนี่สี่แปดมันเคยออกบ่แม่ออกตัวที่บ่มักเคยบ่
แปดสี่สอง แม่นมักสี่แปด เออเคยเคยเคย
เคยคือกันแม่นบ่
ตัวที่บ่มักมันก็
เคย
คืองวด
ออก
ตะลอยมาคือกันนั่น
แม่น
คืองวด
บ่ครับ
แม่น
สามหนึ่งว่าหันดอกแม่
โอ้คือคือสามหนึ่งน่ะบ่บ่มักเลยสามหนึ่ง
อืม
เลยบ่ให้เลยให้แต่เจ็ด
เลยบ่ให้
ก็เลยก็เลย
หนึ่ง
เออเออว่ามันมันสิบ่มาแหม
ตัดใจว่าบ่ให้ อืม
เออ
บัดมามาตัวบ่มักซ้ำ
ว่ามันมันสิบ่มาแม่น
เลขสามหนึ่งมันมาอย่างเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเนาะ
แม่น
อืมก็เลยให้แต่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองออกสามหนึ่งเฉยเลย
แล้วแล้ว เออ โอ้ยสามหนึ่งหนึ่งสามจั่งซี้เนาะมันบ่เคยออกจักเที่ย
นี่ล่ะ ส่วนมากคนนี่ เลขหนึ่งสามเนี่ยมันสิบ่ออกเลย
อืม
กับสามหนึ่งคนก็เลยบ่ใครอยากเอาไว้
อืมอืม
อืม
อาจารย์นั่นแหละอาจารย์มันก็สิตัดออกคือกัน
แม่นตัดออกเลยอาจารย์นี่ก็ตัดออก
มันเลยออกตัวบ่มัก
แม่นมันก็ออกมาได้
อันนี้ก็ตัดออกคือกัน
อืมเพิ่นตัดออก
มันเลยมาตัวเขาตัดออกอืม
มันเลยมาตัวเฮาตัด
อืม มันก็เลยเฮ็ดให้เสียโอกาสไปเนาะครับเนาะ
บัดนี้ บ่ตัดเลยอืมบ่ตัดเลยคือว่าให้ซื้อล่างแล้วก็ให้กลับนำถือว่าเลขบ่หลายเด้อเนาะลุง
บ่ สูตร สูตรว่างหันมันเป็นมันเป็นสามเจ็ดหนึ่งเลยเด้
อืม
ค่ะ
โอ้สูตรออกมาเป็นสามเจ็ดหนึ่งเลย
เป็นสามเจ็ดหนึ่ง แม่นค่ะแม่นเป็นสามเจ็ดหนึ่งเลยแต่ว่าก็เลยมาว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เออ มันก็สิมีสามตัวจั่งซี้ตลอดแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะ
อืม
เลขมันจะมีสามตัวจังสี่ตลอด
มันบ่
วันนี้ได้สี่แปดสอง
สี่แปดสอง
มันบ่เคยกลับเลยแม่นบ่
สาม
บ่
อืมตรงๆเลยเนาะล่าง
ล่าง
สามเจ็ดหนึ่ง
<coughs> พ่อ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 ใหญ่พ่อใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นเพิ่นได้ยินพุ่มพวงเนาะได้ยินเลวิทยุ
อืม
อืม
พุ่มพวง
ครับ
เพิ่นเลยถูก
เพิ่นว่าบ่ซื้อเลยสิบสามเพราะว่ามันเกิดเพิ่นสิบสามเด้
จ้า
ซื้อสามสิบเอ็ดเลยแล้วซื้อสามสิบเอ็ดแล้ว
อืม สี่ตัวกลับเลย
อืมซื้อตัวกลับ
ซื้อตกกลับ
เพราะว่าเลขสิบสามเลขอาถรรพ์นะ
แล้วแล้วถือหลายมันได้แม่
บ่ ถึงห้าสิบบาท
โอ้เต็มสปีดเออ
อืมแต่พอเพิ่นเปิดเพลงเปิดตลกเพิ่นอารมณ์ดีหลายมื้อแล้วเดะนี่เบิ่งทรงนี่น่ะว่ะ
บ่ซื้อขนมสู้กินบ่ฮะถือว่า <laughs> เปิดเพลงเสียเยอะ
ว่าเราถามว่า เห็นเลขพุ่มพวงบ่ได้เลยพุ่มพวงบ่ว่า
อ่า
เออ นั่นแหละนั่นแหละสม
ในบ่เข้าใจนำเราอะ
อืมสมพ่อลงมาถามพ่อใหญ่เห็นบ่มา
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็จะหูหู
เพิ่นได้จาก
ถามพ่อใหญ่
บ่ค่อยดีจักหน่อย
หันเนาะ
แม่นลงมาถามพ่อใหญ่ลงมาเห็นเถอะพ่อใหญ่ได้เลข
เออ
อ้าวใกล้ๆมื้อสิมาตาม
พุ่มพวงบ่
เอา
เพื่อแม่ตาสะเม็นเนาะ
จ้าใกล้ๆมือเด้อใกล้ๆมือ
ครับ
อืม
ใกล้ๆมื้อจะค่อย
ให้ตาสะเม็น
แม่นแม่น
มาตามกัน
ให้ฝันประกอบเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นค่ะ
คันตาบ่สะเมียนนี่อย่าอย่าอย่าลงทุนหลายเนาะ
บ่บ่
เอาเซิร์ฟๆไว้
เพื่อเพิ่นฝัน เพื่อเพิ่นได้เลขฝันมานะเราจะมา
อืม
แม่น
ตามโค้งสุดท้าย
อืม
ถ้ามายามใดต้องมาเจอลุง
เอาพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อก็มาตามกันนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับเด้อหรือว่าบ่ทันได้ถึงโค้งสุดท้ายคันตาเพิ่นสะเมียนมื้อใดล่ะมาโลดให้เฮา
ค่ะ <laughs>
ไม่โกงอย่าลืมโทรเอิ้นผมเด้อ
สิโทรถามเพิ่นก่อนติ
อ่า
โทรถามเพิ่นก่อนว่าเลข
ก็ถามแล้วก่อนตัวตาเสมียนไปกับท่านได้เสมียนก็สิท่าฝันแม่นบ่ล่ะ
โทรถามแล้วกันแล้ว
เออแม่น
กันว่าเสมียนแล้วนี่ก็สิไปหาซื้อบัดทีนี้
<laughs>
อ่ามีสองอย่าง
มาย้ำให้แม่นบ่มาย้ำ
แม่นครับ
ย้ำเลขให้แล้วก็ไปเลยแม่นบ่
เอา
อืม
จังไหนพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อของเฮานะครับคันเฮาเชื่อว่าอาจจะเป็นโชคดีว่าสิกะหาเที่ยออกมาตัวนี้เฮาก็โชคดีนะครับเด้อ
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ให้หลายโตเนาะ
จ้า
ส่วนมากเลขเพิ่นสิเน้นล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟ
เออพี่พี่น้องเอ้ยเน้นล่างแล้วกลับด้วยเด้อนะ
ซี
จ้า
ครับ
เขางวดใดก็เขาล่างบ่ได้ขึ้นบน
เน้นล่างกลับด้วย
ครับ
บ่ค่ะ
ไม่มีบนแม่นบ่ค่ะแม่สูตรล่างล่าง
บ่ค่ะ
เอา
ล่าง
มันมีแต่เป็นล่าง
ตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงรบกวนแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงไล่ลงคลิปสกอนเดอร์นะครับเดี๋ยวจะมาตามในกงอีกรอบหนึ่งนะครับ
เพิ่
ค่ะ
พี่น้องโชคดีอยู่ดีไม่แห้ง
นกำลังดีใจว่าเพิ่นถูกเลข
โซกโซ่กันหมันน้ำกันทุก
เพิ่นก็เลยเปิด
จ้า
ท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
เพลง
โชคโชคมันมันโชคโชคมัน
ผม
ครับ
มัน